สวัสดีค่ะ มาพบกับครูฟ้าอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้คุณครูฟ้าเป็นตัวอะไรอีกแล้ว ผีเสื้อหรือเปล่า หรือว่านก หรือว่าเป็นแม่มด ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่จินตนาการของเด็กๆเลย ครูฟ้าจะพาเด็กๆไปรู้จักกับสระใหม่ค่ะ นั่นคือสระอะไรนะ ไปดูกันเลยค่ะ สระ ไอ กับสระไอ เฮ้ย สระไอกับสระไอ สระไอมีสองตัว ใช่ค่ะเด็กๆ สระไอของเรามีสองตัวหรือสองแบบ แต่ออกเสียงเหมือนกันค่ะ ก็คือสระไอไม้ม้วนกับสระไอไม้มลาย มันจะมีวิธีใช้ที่แตกต่างกันนะคะ แต่ก่อนที่จะใช้เป็น เราไปรู้จักวิธีการเขียนสระไอกันก่อนค่ะ มาเริ่มจากสระไอตัวแรกก็คือสระไอไม้ม้วน ทำไมถึงเรียกว่าสระไอไม้ม้วนคะ อ๋อ เพราะข้างบนเด็กๆสังเกตดูค่ะจากรูปภาพข้างบนเห็นไหมคะ มันจะม้วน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 เหมือนอะไรเอ่ย เหมือนหอยทากเลย เราก็เลยเรียกว่าสระไอไม้ม้วนค่ะ เราไปดูวิธีเขียนกันเลย
ฝึกอ่านสะกดคำที่ประสมสระไอ ใจ มาจาก จอจาน ประสม สระไอ อ่านว่า จอ ไอ ใจ ใน มาจาก นอหนู ประสม สระไอ อ่านว่า นอ ไอ ใน ใย มาจาก ยอยักษ์ ประสม สระไอ อ่านว่า ยอ ไอ ใย ฝึกอ่านคำหรือกลุ่มคำที่ประสมสระไอ ไข ไผ ชัย ไม ไง เรือใบ
สระไอต่อไป คือสระไอไม้มลายจำง่ายๆเลย เมื่อสระไอไม้ม้วนมันเป็นม้วนม้วนม้วนอยู่ข้างบน แต่สระไอไม้มาลายก็จะแตกต่างกันเลยค่ะ สระไอไม้มาลายก็จะแหลมแหลมอยู่ข้างบน เราเรียกว่าสระไอไม้มาลาย เราไปดูวิธีเขียนกันเลยค่ะ
ฝึกอ่านสะกดคำที่ประสมสระไอ ไต มาจาก ตอเต่า ประสม สระไอ อ่านว่า ตอ ไอ ไต ไป มาจาก ปอปลา ประสม สระไอ อ่านว่า ปอ ไอ ไป ไว มาจาก วอแหวน ประสม สระไอ อ่านว่า วอ ไอ ไว ฝึกอ่านคำหรือกลุ่มคำที่ประสมสระไอ ไข ไง ไอ ใส ไฝ ลำไย
เอาละค่ะ เมื่อดูวิธีการเขียนไปแล้ว คราวนี้เด็กๆจะต้องเขียนด้วยตัวเองนะคะ การบ้านของคุณครูฟ้ามา อีกแล้วเขียนเยอะๆทำการบ้านเยอะๆจะทำให้เราอ่านเก่งแล้วก็เขียนเก่งค่ะวันนี้เราเรียนสระสองสระก็คือสระไอไม้ม้วนกับสระไอไม้มลายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการบ้านของเราก็จะต้องมีสองหน้า ค่ะหน้าที่หนึ่งก็คือเขียนสระไอ ไม้มลายหน้าที่สองก็คือเขียนสระไอไม้ม้วนค่ะเด็กๆสังเกตวิธีการเขียนสระไอของคุณครูฟ้าให้ดีนะคะสระไอทั้งสองตัวเลยจะต้องเขียนให้สูงขึ้นไปกว่าเส้นบรรทัดนะคะเราจะไม่เขียนให้อยู่ในเส้นบรรทัดสระไอจะต้องสูงขึ้นไปกว่าเส้นบรรทัดนิดเดียวแต่อย่าสูงมากนะคะมันไม่สวยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าการบ้านของเรามีคำว่าอะไรบ้างวันนี้คุณครูฟ้าจะให้เป็นรูปภาพนะคะเด็กๆไปฝึกอ่านด้วยตัวเองเลย คุณครูฟ้าที่เป็นนางฟ้าที่เป็นผีเสื้อที่เป็น แม่มด ไม่รู้เป็นตัวอะไรคนนี้ ไปแล้วนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้จบแค่เพียงเท่านี้แล้วเด็กๆอย่าลืม ออกไปไหนปิดแมสให้เรียบร้อยแล้วกลับมาบ้านก็ล้างมือกับเจลแอลกอฮอล์กับสเปรย์ให้เรียบร้อยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะทั้งคุณแม่แล้วก็เด็กนักเรียนทั้งผู้ปกครองทุกคนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ